ไอ้ม mm ่ไ hmm. ด้โทรมาบ่เศาแล้วเศาแล้วดูเอาคือเศ้าไว้แท้อ้าวเมียเขาเดโอ้เขาโทรมาเมียคือเศ้าเลยเหรอบอได้แจะเศ้าโทรมาเศาเลยแบบนี้นะเมียเขาโทรมาดูุ่ยโอ้เมียเขาโทรมาหาเจ้าโดยตรงเลยโดยโดยตรงแปลว่าเขากะยุ่งดําไกล่ะเพิ่นว่าได้ไรน่ะเอาทีแรกน่ะทีแรกหาโทรมาหากะกลัวคนแหละโทรมาโทรมาแล้วก็ได้ยินอยู่ทีแรกค่ะแต่ว่าเห็ดเวียก โทรมานิ่งกันวะเป้าโลดวะคุยโลดคือลวดวะบอกคุยหญิงค่ะบอกว่าคุยลวดคุยนันก็ะบอกคุยนันคืนว่าคุยโลดคุยโลวดแล้วบันนี้ทั้งนี้เลยบอกว่าข้าวเวียกจะนอนชิดโทรกลับแล้วบันนี้ก็วางอไปพักแล้วบันนี้คะทั้งนี้ก็โทรกลับไปเพิ่นกะบันนี้หับแล้วเพื่อนก็โทรมาใหม่โทรมาใหม่เพิ่นก็บอกว่าระวังเด้อวะระวังคุย่อนกับอันพัวสาวะเพิ่นนอะทั้งนี้ก็เลยท้าวว่าไพ่บันนี้เพิ่นก็ทายผูกยืนกันมาให้ย สบ,บายดีสบ,บายดีพี่น้องทางเล่าและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและกต่างประเทศน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องมืัอน,นี้กลับมาพบมาพอก,กับพ่อน้องแฝดหน่อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกัอยู่ที่บ้านพีนเนาะพี่น้องบ้านพีนเมืองอุดมพรแคว้นสวรรคเขตพี่น้องเลยเนาะมืัอน,นี้พอ่อแฝดก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางด้านน้องลอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือได้ยินข่าวว่าน้อ,นองลอยมีอัน เรื่องเดือดพ้อนใจอะไรพี่น้องไอ้เนาะถือว่าเป็นจังใดพี่น้องแบบว่าหนุ่มไทยหักอกบนาหรือว่าจังใดพี่น้องบอกมาพูที่คุยอยู่ก็คือจังใดพี่น้องเขาก็ยังพู้เรื่องราวน้ำกันพี่น้องไอ้เนาะเราก็ว่าเสียใจพี่น้องไอ้เนาะเขาไปเบิ่งนเนโซน้ำกันอะไรพี่น้องไอ้เนาะทางด้านน้องลอยพี่น้องไปโอ้โหลายห่างพี่น้องไอ้เนาะอ้าโอเคพี่น้องเนาะเอพี่น้งยตอนนี้ก็อยู่รับทางด้านน้องลอยในช่วงบรรยากาศค่อยขำลงแรงนั่นละพอพี่น้องเอ้เนาะ ทำเดิมเนาะเนี่ยสบายดีน้องร้อยสบายดีไปถึงบปได้เข้ามหาแล้วจะโดนเห็นบอเพื่อนได้เข้ามาอยู่มือน่ะมีเจ้าปริมาณนั่นละเราจะชิลืมแล้วเนาะโดนไลายเมี่ยเนาะจะชิลืมแต่ว่ามือนี่ก็ขาดคนคนนึงเนาะทีมงานเนี่ยทีมงานนั่นละเนาะน้องร้อยน้องร้อยกับอาชีแปลกอยู่แปลกอยู่ปกติบัวคอยขาดเมนอันนี้บัวปกติ ขาาดชีสันจังน่อยเนาะขาดชีสันจังน่อยขชีันจังหน่อยเนกน่้าจเป็นคนมักยกเก่งเน๊ะเราเข้ามานี่เราจมักโยกโยกลายจนเอฟซีนมันใสบนเน๊ะมาบอลายโมนี่ว่าบุญอย่างใหนมันไปเต่นเราบุมาแบบบุมวเนดูเยแม่นจีเด้บบมาแบบยังถามหาอยู่แม่นๆมต้องรออย่างไห้เรามาลู่บ่ ว่าทำงานนั่นเกาะแบบไปเข่ามากอะแบบคือว่าอะไรเนาะกมิจิจันเรามาถามเมามาไทยมาอะไรกันเนาะแบบไปมาแก่เนี่ยนอนๆเลยเนาะมาหาเวกันได้นะถึงเคยกันแมนกันถึงบ่ได้ถ่ายคลิปกะจากเวก็ได้บ่นี่ก็ได้อยูโอ้แบบไหนแมนแต่ว่าในฐาระโมคูแบบเรื่องเคยเนาะแบบว่าฮู่จักรนะตัวเยงเข่ากินน้ำกนยังมันี ไม่เขาบอกแกงปลาแงงปลาเชยไปไปทำเต่าเลยเยกินข่าวเาบอกไปทำเตาขาบอยังไม่ทนไปทำเต่าเลยตูเอเดี๋ยวนี้นะป้าตู่าปะไปคนละโดยเมนุักกรจารอนอ้อหจกรอจะก้ยันี่มาเลยนะลูกสาวเราโดยอันนี้ไม่เป็นไรแบนหนุ่าอ้บนน้อย

ออกมาเมียนเรียบร้อยหมดเมีอยู่สามที่กองเนี่โมทันไว้เดี๋ยวนี้นะชื่อไว้กจะเป็นไงชื่อไว้อีกอุ้ยนักนวงไหวเพืองนี่แือว่าเดีวเรียบร้อยเรื่องน้ำให้น้ำหน้าแบบนี้เนาะเดือนนี้อย่งเดือนแต่ว่าถ้าเมื่อยจังหน่อยเลยจะไปเฮ็ดเต่าอีกคือเกาเฮ็ดคือเกาแล้วเขาเคยเห็ดเนเนาะเขาไปไกลบ่ได้เนาะ จะเพื่อนจะเพืจอยู่ไกลก็ได้อันนี้เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็อยู่ใกล้ๆบด้ไกลไปไหนเนาะไปว่าลูกเต้าไปว่าให้หรือว่ายังเขากับมาหาได้ขนะนดมีเวียกสบายมันมาได้มีสบายมีเวียกมียังลูกให้ยังจะไม่เอาอยู่เพื่อนก็โทรมาซิ่งกลยีรถมารถคันเดียวแม่ช้าเดียวอันละผู้เบาไทยบริโทรมาบ่เช้าแล้วเช้าแล้ว เอาคือเสาไงเถอะเมียเขาเดโอ้เโทมาเมียเสาเลยันล่ะบุรุษแต่เ้าโทมาเ้าเลยแบบนี้นะเมียเขาโทมารวยโอ้เมียเขาโทมาหาเจ้าโดยตรงเลยโวยโดยตรงแปลว่าเข้ากะย่ดํากนทันล่ะ่นว่าได้ไหนน่ะเอาทีแรกน่ะที่แรกหาโทมาหากัพวคนแหละโทมาอโทมาแล้วก็ได้ยินอยู่ทีแรกค่ะแต่ว่าเหตุเวียอโทมานิ่งกันว่าเป่าโลดวะ คุยเลยคุยเลยว่ะบอกผู้หญิงค่ะบอกว่าคุยเลยผู้นั้นก็บอกผู้นั้นคืนว่าคุยเล้ยคุยเล้ยแล้วประเด็นทั้งนี้เลยบอกว่าข้าวเวียดเจโน่ทีโทรกลับแล้วประเด็นกวางอธิพงักพักแล้วประเด็นค่ะทั้งนี้ก็โทรกลับไปเพิ่นกะประเด็นหับดอกไปเลยเพื่อนโทรมาใหม่โทรมาใหม่เพิ่นก็บอกว่าระวังเด้อว่ะระวังคุยอันกับอันพัวสาวาดเพิ่นนอ่ะทั้งนี้ก็เลยท้าว่าไพ่ประเด็นเพิ่นก็ทายฮุอยู่นกำกันมาให้อยู่ในปะโนนั้น โดนแล้วโดนแล้วงานนี้โดนแล้วน้องลอยงานนี่โดนถล่มเพ้ป่นพันตอนแรกนะพวว่าสิโท่มาดินบอกด้วยนี่ยไรบบว่าพ่นอยู่นํากันคือชิว่าเมียจับได้แม่คือสีเมียจับได้คุ้มไหมโทรไปอ๋อเมียจับได้เลยสีบังคับให้พวนี่โทรมแม่แม่ม่แวนิ่งกันบ้าโดยแม่แต่พว่าบอกว่าว่าอย่างให้เมียเขาว่าแล่เมียเาบอกอ้พว่ว่าไอพว่าสีว่าเนี่ยไรนะแล้วแล้วพว่าอ่า่ว่ามันตอนเมียบอก กบากประเก้าบอ่ะประเก้าเลยแล้วเมียเป็นคนบ่าเองแล้ววางวันนี้ตอนนั้นนะคะเรียกเลยแล้วว่างด้วยแล้วไปแล้วเาพิรนโถไม่พี่แล้วก็จะไปคุยกันแสดงว่าเพิรนโทไม่ชงเถื่อนมือนี่ด้วยแม่โอ้ด้วด้ยเดือนจนไรเดือนเ่ือนไทยกับสาวเราแม่แบบนี้นี่เคยเคยเคยมีเจือแล้วนี่รวมแล้วก็คือทีเป็นสามเถื่อนี่ะสามเถื่อนนี่สามเถื่อนแล้วมีว่ามีเมียแม่ที่ว่ามีเมียสามเถื่อนแล้ว แบบก็คุยกันดนบ่เนี่ยก็ดนยุ่แบบเขาก็คุยไปเรื่อยๆเนาะแบบว่าประเดี๋ยววะทิ้งวากระทั่งว่าจริงจังอีวีรอฮะนะเกือบแล้วนี่เนาะแต่ว่าทางเจ้านี่คุยกับเพิ่์นนี่ดนยุ่งห่างแต่เพิ่์นก็บอกว่าว่ามีเมียแต่กินดูแ้วว่าเพิ่์นว่าว่าป้ากันแล้วเนาะป้ากันแบบป้ากันยู่งพายายุ่หมันแต่โดนแล้วเพิ่์นว่าได้เป็นปีช่องปีนะออ๋มามวยนี่อีกเดี่ยวนี่ขยงช่อปีแล้วเพม่อน ก็ประมาณชี F ่ส nope. oh. 네ิบไปๆล่ะเราวังเนื head past, head so ้อแบบนี then, Ges ้เนาะต้องเตือนนี่เป็นสร้างหอนชนให้เพราะว่าบางเพื่อบางที่ถ้าคนที่ว่าใจง่ายเนาะแบบว่าเพิ่นโทรมาได้เออยส่งเงินชงยังให้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล่นนุ่งไปโรดนี่โอ้ยย่านตัวเดียวนี่แหละเรียบร้อเพิ่นก็ว่าได้แบบนี้นะนี่ว่าแบบนี้ว่าสี่อนเงินให้ที่โรงมาบอบแบบ ลงไปหนึ่งก oh. ับเซเปอร์ละนะฮะอาหารหาเฮ็ดนาะคุณดอกฮะแต่ท oh. oh. ั้งนี้ว่าบ่ไปว่ะอยากลูกอยากเต้าบ่ไปเพิ่นก็เว้าแบบนี้คู่มมือได้เว้าฮะแบบนี้คุ้มมือเลยเลยเลยนั่นแหละแบบว่าถ้าอยากเฮ็ดกับแบบมาอยู่กับแบบสิพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เพิ่นอเฮาแบบไปแบบสบายบ่ต้องว่าเฮ็ดหยอง่ว่าจะขึ้นอยากลบขึ้นลบลงก็ได้เพิ่นดอกนะเลยเลยแบบว่าบ่ต้องอัน ให้เฮ็ดเวียว่าซั่นซะแบบนี้โอ้ยนะอ้อยอ้อยเสือออกจากถ้ําว่าซั่นซะแม่นอยเสือออกจากถ้ําแต่ว่าเพิ่นเว้าก็สิเฮ็ดให้เฮามีความมั่นใจมยังในตัวเพิ่นนั่นแหละเพิ่น้อย่อีกก็บ่ดนออกิเนาะจับได้ก่อน้เพิ่นเคยอันส่งเงินส่งหยังให้ใช้อยู่บ่คนนี้เคยส่งอยู่ก็แบบว่าแนวเฮาก็บ่ได้แบบว่า อยากไร้แต่ว่าเพื่อนตัวว่าเพิ่นโมมีเม,มียเนาะเพิ่นก็ส่งมาอันนี้แหละมันก็เป็นกรณีแบบว่าบางเทื่อบางทีเนาะ<ย>ส่งมาเนี่ยก็ตอนเขาคุยกันนี่ว่าบมเพะบางคนตอบแทนอยู่แ,แต่ว่าพอเกิๆๆดเรื่องอย่างนช่นซีไดนแบบ <ๆ S 2> อยากบังคับอยากมา,มาเว้าให้ในนั้นในนี้อันนี้ก็อยากฝากถึงเนาะฝากถึงคนไทยหลายๆคนแน่น ที่ว่าเบิ่งแบบว่าอยากพากขาให้แบบว่าเป็นห่วงเป็นใหญ่ลูกเต้าหนาแบบว่าอยากเลี้ยงลูกซอยทีซื้อผมบางคนตอนแรกนะบ่ด้ยนี่บอกว่าอยากเลี้ยงลูกเลี้ยงยังซอยด้ยอต่ว่าบ่หักบ่มักกับบ่เป็นยังสลายให้มักที่ว่าแบบนี้เลยแี่ว่าแบบเ่าเห็นอกเห็นใจเนาะด้ยนี่แบบคืออยากให้เอาแบบค่อยเพิ่มไปนำละมั้งอ๋ออันนี้ก็อยากฝากถึงหนุ่มไทยหลายคนนี่ยที่ว่าเบิ่งนี่ยก็ถ้าว่าโมจริงโมจังถ้าว่าจะยัเงินให้ผู้เช้า พันหนึ่งสองพันก็ย่าถาว่าใจโบโลหรือว่าโบเต็มใจนั่นโบต้องให้โบต้องให้ <นะ S 2> พี่นอ้องเลยเพราะว่าคนเฮานี่กะบโบได้ว่าอยากไล่อยากไล่คือว่าทางสาวลาวนี่ยเพราะว่าผู้สาวเอานี่โบได้แบบบางคนนี่โบเคยโคอ,อยังไงแต่ผู้ <นะ S 2> เอาให้แั่พอเมื่อไหเมื่อหนึ่งเนาะโทรมาแบบถึกสายโบยว่างแน่หรือว่านั่งเถื่อนย่งเวียกเพื่นโมฮับแน่แบบนี้อารมณ์ขึ้นแบบนี้พี่น้อง อารมณ์ขึ้นนะกับโมโหนะก็เคยมีหลายบนเมนแต่ว่าเกตนี้เกตอื่นกับมีคือกัน,น,นโทรม,มาให้ใน,นนั้นในนี่ครูครูเบ่าทุกอย่างนะอยากมาเดียวค่อยจักยูเ่เพื่อนเจ้าจ่างช่างังพี่มีผู้พาค่อยไปเนี่ยค่อยไปถึงเ,เบ,บ้าครูทำนองแบบอยากให้เครียดตอนที่ว่าเอาให้สิงขคงนี่เบ้าแบบจับดีเห็นะนะเนีนน่ยเนาะแต่ลายลายคนเนี่ยสำรับน้องน,น้อยที่ว่าเป็น สาบพลเลี้ยวไน้เลยจังหวะแบบบระยากเท่าจ้าจินใหญ่แบบนี้แหละขนาดเบื้องบนแบบนี้กันอย่างนั้นเลยนะแบบว่าถ้าเอาเบื้องกันไปแบบนี้กันยังแบยว่าอยากนั้นเนาะดูแม่กะยังแบบเวายังอยู่พี่ยังท้อยตัวอัฐน่าแบบว่าเขาูแบบนี้แบบว่านี่แหละเพื่อนว่าอยากให้เขาสรุปแบบว่าอัน ห้าเดือนหกเดือนหรือว่าช่องจำเดือนอยังไงเพาว่าหักบระมักยังไงไปอยู่น้ากันโดนนี่นี่เนี่ยโตสําคัญเนาะแมนทั้งเคื่อเพื่นเห็นงานคนละบอลเนี่หนึ่งมาพี่น้องไทยนี่เพื่นอยากเห็นงานคนละบอลในผัวเมียเแมนแข่งเนาะแ่งอยู่แต่แกันอยู่เลยแต่กระเที่ยวเพเ่ียมาทันได้เพระว่านั่นแหละเพราะว่าเรื่องคิดตู้สาวนี่คู่มือนี่มันแห้งโหดเอาไปแต่เมียรองสามล่าเมียน้อยตีกันตบตีกันเท่านั้น เองนักงเนงะมักงมพึ่งก้ขากันหมละมกระวาเตตีเจ้าปู่ญาตบ่สปากับญาติแวก็เลยถอยโตนี่ถอยโตเลยถอยบ่จากหนุ่มไทยเดียนก่อยากเกือบแล้วอยากเกือบถอยอืมอตอนแรกตอนนั้นดาวกราวาชิปิดคลิปเล็กๆตัวน่ะแม่ตอนน้อที่เอาถ่ายนั่นอีนี่เนาะตัวหนึ่งอยู่ในพุ่นเนาะเจ้านาะถ่ายอยู่บนน้ำเป็นงัวอเจ้าบอสถึกสามเทื่อแล้วสามเทื่อแล้วนี่ กัดอันตรายอยู่เนาะตัวเวียงเนาะนี่อันตรายอยู่ได้ถ้าเป็นแบนบินเนี่นเพราะว่าชื่อเดพี่น้องไอ้ก้อนเขาสีบางเทือบางที้เขาเอฟซีไหมเอาเอฟซีมาบัดต้องเทือกเอฟซีบัดพยัญหีไทยบางคนบุยังญหีไายบาดนี่เอามาน่ะเจ้าของแล้วเพราะว่าบางเทือนี้อ่าเพิ่นอาจ tamam ีพ LIKE มีเจ้าของเพิ่อนหอยไายดิเพื่อนหลังตัวตุนเพิ่อนพญาูกเมียเพิ่นเห็นเพราเพิ่อนหอยไายเขากัตามใจเพิ่นเขากับผ้าไปเพิ่นอยากไปใช้กับผ้าไปเน่ยนะเพราะว่าเขาอาจีพหู จุดในเหตุผลของเพ่นอยู่เนี่ยเพราะว่าเป็นยังย่อนเพิ่<อ>นหมวยไทยเนี่ยเปิ่นก็มีทางว่าแปลแบบว่ามาคบกันในแบบโลกออนไลน์อยู่แล้วเนาะนเป็นยังชือบองไให้ทายเนาะปกติก็ต้องใหทยย้ทายหแหละพี่งนงเห็เนาะก็ต้องเปิดเผยเลยเห็นแหละถ้าว่าจริงใจเนาะจริงใจชื่อสั้นแล้วเฮาบ่มีหยังปิดบังต่อกันเฮาก็ต้องเปิดทายเลยเพราะว่าจะได้เฮา็สิคบกันในโลกออนไลน์อยู่แล้วแ<ะ>บบนี้บอกไปแล้วบ่บอดนบอกแล้วบอกแล้ว

มาพื้นเบาไทยกะมาหาเราไปสากันดีหลอกสาวเรามาพื้นเบาเล่ากะสาวเบาโบมุกมีเนาะเบาเล่ากับบริเข้ามาในคอมมินนี่เิ่นว่าญาติานิเพิ่นเพิ่นเพิ่นบุคิดอันว่า่านแตนสาวเราหลอกบอแน่นเพิ่นเพิ่นยังบุคิดว่าสาวเราอันนุ่มไทยไหนมีมีเนนเพราะแต่กะคผู้ที่เข้าใจกันหลายคนอยู่นะ ที่ว่าย่านถึงดอกอย่างนั้นอยากให้สาวลาวได้เบิ่งดีๆผู้ที่เพิ่นีมีแม่ผู้ที่ว่าเพิ่นดีเพิ่นเห็นนั่นานถูกดอกแหละเพิ่นนี่นานิจัยบางคนก็ว่าน้องดอยนี่เลือเลือย่านว่าอันบ่อยากันนั่นว่ามีแต่ว่าตัวกอ่านุ่มไทยไปเรื่อยๆแม่นก็แบบนี้ได้เนาะเฮาก็สิเว้าบว่าเออให้เวลาปีนึง2ปีเฮาก็สิวน สรุปโหลดกับไรเนาะแมนประเดื่มมันเกิดขึ้นแบบนี้แหละสิแล้วแจ้น่อยนี่ถ้าว่าเล่าไร่ลงลปอยู่น้ำนุมไทยมาครบกันชองจำเดือนนี้เป็นโทษได้ชุมเฮาน่ะเป็นโทษแล้วมันเกิดเรื่องนะแมนยูทูเบอร์นี่ก็จะเป็นโทษอีกไม่ได mm. mm. ้แล้วแบบนี้แมนจะจะิปชอบแล้วอย่างไรตู n. N ้บอยคือในกรณีแบบว่าบางคนกะอ่ามาแดะอยากให้ฮักให้มักโลดนี่กะมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้อีกไมไดบเอฟซีเขามาเนาะชาวลอยเนาะอ่า เขามาเขามาเยี่ยมมายามบอยากบังคับให้ห้ามากักล้นะนะพี่นงคยมันบ่ได้เด็นัลนบังคับให้มากเลยเออะบังคับให้ผู้ชาานี่มากแต่เคยมีบ่อนอนองค์เลยมันเคยมีอยู่เนาะ<น>อยางบ่ไ้คุยกันที่ห้ามักล้นจะเป็นไ,ไปได้เพน,นั่นี่นบ่แบบว่าเฮาสมุดแบบว่าเฮาคุยกันแบบว่าเฮาได้พูดไปหักไปหมักแบบคุยลิดคุยหัวไปแต่ส่วร์ไลเขาอยากแบบว่าให้มักเขาออคุยเลยห้มักลถ บ่อยคือชี้ได้หลายคนยู่แบบน่ะคุยอะไรให้มากล้นะมากมาอยุ่คะแนนว่าคือว่าแหละคือว่าดีแท้เนาะแม่อันนี้มรนยากาศเซมโบเมนทันทีว่าง่ายๆกับขอแค่แบบว่าดีหรือว่าจริงใจอะไรนั่นลองเอยเนาะนึกงว่าเงินชิ้นชดนี่แพ่งบบแพ่งนี่กะแปลว่าแม่นทางสาวเล่านี่กะแปลว่าบบแพงดอกพี่น้องไ้ชินชดกะขอแค่จริงใจนี่แหละ เขายจรใงใจแล้วกระโสดแมนโสดจริงๆอะ่ะล่ะใจหักเพลงกันเนาะบอสไ <Man. S 2> นเ้าใจกันนะบ,บอก่อนสี <จะ S 2> นหาพู้ายที่ดีหรือว่าคนที่ดีได้นี่เนาะือว่า<อ>คนดีนะกามันบอกแมนไงเนาะบ่แมนง่ายขนาดผู้แบบว่าเขาไ่ได้เล่นทังโทรศัพท์แบบว่าเขาตั้งตั้งดินตั้งเห,ห็นกันโด้นี่สมุนเฮาเห็นงานรวมกันนี่เนาะเฮาเห็นกันโด้เขาหักเข้ามากันนี่บางเทื่อก็ยังผิดพลาดได้อลอเนาะ ผิดพลาดไ, <ป S 1> ได้เว่าเขาตัดจินใจไว้วไวพูดธนาบ<ม>ัลลีแบบมาหูวน้ำรังค่ะเนี่ย้ัวรังห,ง,งหนึ่งเนี่ยมอเคเนี่ยเนี่ยเพราะว่าเราก็เคยผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะจับอยากผิดพลาดอีกรอบสองเนนี<อ>่ยเ<อ>รากับมีบทเรียนแล้วเพทันซะพี่น้องเไงมีแต่วันเมียเพื่อนเป็นคนโทรมาเถิดที่ชงนี่กงทิดูเนี่ยแต่ว่าพัวเพื่อนอะบ่ได้แนั่นดอกแต่ว่ากระทัวซั์พัวเพื่นเร่งข่ะ ว่าในในฮูเฟซฮุบอย่างที่ว่าเขาเคยคุยกันเนอะเขาว่ากบบเจนจั้งมาชีวะอ่ะคนแหละว่าโดนปะกล่าวประเด็นโดยคนกระบอกจำนั่นละเพิ่นว่าจำนั่นปะโดยที่เขาเลยบอกว่าเขาโทษโด้อบ่ได้บ่ได้ฮู้ว่าเหล่าหานมีเมียแล้วอ๋อทันก็สิบ่คุยสิบ่ย่านนำดอกก็สิว่าสิโอเจ้าก็ได้ตอบเราในนั้นโดยเ่นก็บ่เป็นหยังโดย กันแยาไปเนาะกัรแรวไปแ,แรกเพิ่นกับคุณซีว้านั้นะว่าเตือนไว้ระวังเด้อว่ะคืะคีคุีครูไว้อยู่เนาะโดยแม่แต่ทั้งนี้บอกว่าบูฮู้ได้เนาะเพิ่นกับคือสี<ม>เข้าใจแล้ว<ม><ม>คิดว่าผู้บางคนมันอ่ะสิเบบโตอีได้เนาะเขาอาจสิเทีย่ยงกันได<ม>้โดยกับตีน้องเพื่อนเพราะว่าน้องเพื่อนบูฮู้เนาะทั้งด้าน้องลอยแต่พอคนที่เขามาหาก็บอกว่าโสดเนาะก็พอน้องลอยนี่ก็เปิดใจเนาะแต่ว่าต้องการคนคุยหรือว่าผู้บ่าวอะไรพี่น้องอยงเนาะแต่กะ ในเมื่อคุยไปคุยไปแล้วก็ฝนก็ไม่มีเมียแล้วเนาะฝนตกได้ตูเบียงเลยนี่นะนี่ฝนตกโอ้ฝนมาคือมาตกยามนี่พี่น้เอียนพายุดีพายุเขาพายุเขาพายุเขาแบบนั่งลอยลอยพี่น้องเลยอือก็ธรรมดาคือแบบวันนี้ก็บงานถึงความุซึบที่ว่าเสียใจจากนุ่มไทยตะกี้ตะกี้นั่นโบเม่นุ่มไทยแต่ว่าตัวนั่นนุ่มเรา

หนุ่มฝั่งไทยหรือว่าหนุ่มฝั่งลาวนี่ก็มีทั้งคนดีและคนบ่ดีแม่นบอกง่ายๆซะบ่อกให้รั่วมืดเนาะพี่น้องเลยแม่นอันนี้ก็แบบว่าเฮาก็สิอยากให้อันฟังอันผู้ชาวนี่เวลาคุยกับเพิ่นผู้เว้านี่ถ้ามาเพิ่นสิดพาดจริงของมาให้วิวามานยังยีบ่เป็นเงินวิวาสิ่งของเป็นต้องถามกันต้องถามกับขักเพิ่นไห้ทำน้องไรเพิ่นให้แบบว่าเต็มใจให้บ่แบบไรโบเฮาสิได้อ่า อธิบายให้เป็นพังอี่งแต่ว่าในมือใดมือหนึ่งเขาได้เข้ามาหากันเนี่ยแต่ว่าให้แบบหับกันบ่ได้เนาะแม่นทีบ่ได้เกิดคววมเสียใจเพรบะอยากให้ของนั่นเป็นขอบปุมัดแบบเชิงกันละกันเนาะต้องทำด้วยความบริสุทธิ์อันนี้ว่าจังหน่อยสิว่าเออคอยเอาเงินให้เจ้าลายแล้วคอยมีสิ่งของให้เจ้าลายแล้วเนี่ยคือว่ามันเป็นที่ว่าอ่าบังคับกันพูดแค่นั้นนะ เอยากจะฝากึงผู้ใดอันสายเปย์ดีว่าเนีไรที่ฝากเงินให้ชาวๆกันบางคนก็รวยที่ว่าเฮาบบผู้อย่างน้ำก็เคยโทรมาว่าไครเคยเคยพอแฟดกับผู้นั้นผู้นี้ไลายแล้วว่าแมนก็เคยมีเพิ่นก็โทรมาว่ากับพอแฟดอยู่แบบนี้กัได้เป็นแสบแสบแล้วนะเฮากับโบผู้น้ำเนาะเพราะว่าเขาบบได้เป็นคนแนะน้ำเนี่ยเนาะการฝากเพิ่อนก็ฝากกันโดยตรงเลยเนาะ การห่อกรบโบกูต้องกันว่าคนคุยกันแนวใดจะได้ผาาเงินผ่าค่าให้การโอนเงินนุนค่าในการหาในกระดาษเป็นอ่ากรณีนึงพี่น้องเลยแต่ซึ่งน้องลอยนี่โอ้เรามาตีจันเราโ่ได้แน่นอนเนีหยเราให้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 เออเราให้เราติดให้แล้วเราให้บอหักจากหนุ่มไทยบอคันคอคันคอ เออราหายอกหักจากหนุ่มไทยถึกเมียหนุ่มไทยโทรมาคู่ไว้แหละยเจ้าไม่ได้ให้มาครับบอไห้เนี่ยเฮายังไม่ได้เห็นเยอเนาะยังม่ทันได้มากกันบอตะกี้นี่ยเพิ่นเคยเปิดกล้องอยู่บอเปิดดำเถอดดำทีนะเจ้าก็เคยอยู่บอเคยยังเปิดกล้องโอ้ยโอ้ยหนุ่มหน่อยเนาะเอาก็ะถางทามเนาะจะเปิดยังผูดพูดเนาะเนาะ ไอ้ควาเป็มคนที่ว่าลอยเนี่ยสายจบลอยสายจบลอยย่าเด้อเนาะสักมือน่ะจับได้น่ะหูขาดเด้อจ้าอย่าอย่าเปนแต่ขาดแต่หูกับพระจักเนาะแม็นบกขาดแต่หูแล้วอย่าแนวอื่นอ่ะอย่าแนวอื่นอิ้มเจี๊ยฝาไอ้บ่ได้เลยย่าเด้อบ่อยเด้อว้าเจ้าเว้า กะบอกมัดต yeah. ุกคนเหรอเนาะแม่นบอกมัดต well. mm ุกคนเป็นกะตีเตือนใจไว้เนาะขากระเตือนไว้อย่างแล้วแบบอะรแมน่นแมนน้องรอยแล้วก็ดยอยากยุ่งกับผัวภัยาได้นอนรอยเนาะเราก็อยากได้คนที่ดีมาเป็นหัวหน้าครอบครัว่ามาสร้างฟันไปด้วยกันที่ว่าเฮาแบบมันเคยแบบมันรู้สึกที่ว่า คิดหวังมาก่อนว่าชั้นชั้นอนลงหน่อยเขาก็อยากหาสิ่งดีๆขามาเติมเต็มในชีวิตโมเมนต์ว่าถึงว่าเขาสีแบบเลือกตัดสินใจปุ๊บปั๊บถ้าวันทำลอยอีกมันสีเนี่ยมันสียุ่งไปถึงว่าแบบเขาเอาไปกับคือเก่ากับพ่อแม่ความสุขคือเก่าหมดแล้วอี่ยงพ่อแม่กับชีว์าอีกนั่นแหละบุพเพพันธควบคู่จังทันจังสิเพิ่นโตเป็นตามเปจากลูกโตเพิ่นเองกับจีกายเป็นคนอื่นทำไมเขาบุพเพพันธุ์กอกูแม่ดีใจเขาม้ลกเป็นบ่ <c oughs> คือเปิดเต่าเพื่อนว่าวแน,เน่เนาอ,อเงออี้ยนั่นแหละต้องฟังกับพ่อกับแม่นะเดีเวลานั่นก่อนที่หักไปมาใครก็ต้องถามเพิ่นว่าเหนียวยังได้เข้ามาแม่คนนั่นคนนี้แต่ดึงคนที่โอ้ลมกับเฮาเนี่ยก็ต้องกล้าลมกับพ่อกับแม่เฮาอีกแม่เพิ่นยืนยันกับพ่อกับแม่เพิ่นกล้าว่<บ>าในนั้นในนี่ได้สำเร็ถ้าเอฟซีเพิ่นข่าวมาแบบนี้ก็ต้องให้พาไปหาพ่อแม่ก่อนนะบ้านนกหาทางพ่อแม่พายิ่งก่อนแล้วมันเป็น แปลว่าทางเป็นหิดคลองแบบประเพณีของเราเฮาน้ำเนเนาะต้องเข้าหาพ่อแม่ก่อนจังพ่อแม่จิมาเข้าไปหาลูกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหละสีว่านั่นกันรถดินนะจังเลาฉีถึงหลอกถึงอย่างมากแหละเป็นจีโทษเฮาน้ำเนโน่ก็ต้องให้พ่อแม่เห็นน้ำก่อนโอเคนะทีมงานเนาะแมนโล่งกำลัง่นกับล้นเตอร์พอสมควรจะว่าสู่ต่อไปสู่ต่อไปเนาะให้ผ้าเสื้อคนง่ายในกระบวนให้ผ้า ต้จะชใจด่วนด่วนปัญหาแมนแมนแมนตัเขาหูจักกันในโลคออนไลล์แมนนแมประมาณนี้แหละที่น้องเลยต้องกระชักักนะฮะาวบ้ต่มืิอให้น้องกนก่อนบ่อยจักละา่องอย่างในบ่อยนะช่องค้าศักบ่อยนะเอาวอกเสีวอกขนมเนี้ยบอกขานมเนี้ยมาครับรอ่ะไปซื้อนุมไปถูกหรอฮได้ถูกอเแแล้วก็ไดยเข่ามาด้วยเโอ้ là sản phẩm bói không cái <laughs> vô là như này thằng non đòi này đồ, chạy rồi <laughs> <Đổi> nó trong <chân cười> này cái hài non sù sù đó trong này cái này cái hài nó là lại còn chỉ có phải được khu si đó trong này cái này quân thì đi cả thầy hao đi chạy năm nó thà và thịt mà thầy hao cả chạy năm đấy này năm quân non Ok, chẳng này cứ nó, xong bài đi.